ทายสิเพลงอะไรเอ่ยเตรียมตัว แค่เพียงชั่วคราว
ที่ขั้นหนังสือ
ถูกต้องจ้า
แค่เพียงชั่วคราวลืมสายตาของเขาก่อนพบกันบางตอน
โอเค ไปหมุนจ้า
ไป เย้ศูนย์
ไป
เดาเดาดาดาตาเตาเดาเดาดาดาตาเตาเดาเดาดาดาตาเตา
เฮ้ย
อย่าว่าศูนย์อีกนะโอ้
เฮ้ย
สามจ้าหนึ่งสองสามโอเคต่อนะ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้อะไรคะ
ไม่บอกเธอ ไม่บอกเธอจ้ะ
ไม่บอกเธอถูกต้องจ้า
แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร
โอเคไป
หนึ่งสองสาม
เดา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  โอ้พอได้โอ้พอได้อีกแล้วเว้ย
ก็มาเถอะวะ
มันหนูวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตื่นหรือยัง
ต่อนะคะ เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอยิ้มได้จ้า
สมสัน เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ
ไปโอเคไป
เย้ หนึ่งสองสามเอ๊ะศูนย์
ศูนย์หนึ่งสองสามเลขไหนดี
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
ว้าว
ต่อนะคะ ตอนประถม
ทอนวัยรุ่น
ได้จ้า
ตอนประถมเคยก่อชื่นชมชมว่าเธอน่ะสวยเด่น
โอเคไป
หนึ่งสองสาม
ดาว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 
หรือว่าตอนนี้อุ้มสิได้หาร้อยวะ
แอลดีแท้ดาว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 โอ้สองจ้า
หนึ่งสอง
โอเค ต่อนะคะ ยืนมองท้องฟ้า
ฤดูร้อน
ถูกต้องค่ะ
ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อน
โอเคไป
หนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์ อู้ยิ้มดู
มาแล้วมาต่อ ต่อนะคะสองรัก ฉันรับไม่ไหว
สองรัก
ต้องจ้า
สองรักฉันรับไม่ไหวเธอมีหนึ่งใจให้ไปตั้งสองรักถึงเขาและฉัน
โอเคไป
เฮ้ยเต้มา
ดาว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 ตัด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 เตา
ศูนย์
ตึงตึงตึง
หนึ่งจ้าก็ยังดีอยู่นะลูก
น้อย
ต่อนะคะ อยู่กันอย่างนี้นาน
อย่าทำให้ฟ้าผิดหวัง
ๆถูกต้องจ้า
อยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอ จากกันวันไหนฟ้าคงจะผิดหวัง ไปเลยเย้
โอเคค่ะ
หนึ่งสองสามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เดี๋ยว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 หนึ่งค่ะ
เย้
กระเต้วอารมณ์ลูก
ว้าย
ต่อนะคะ
ไม่หยุด
แค่เส้น
แค่เส้นบางๆเฮ้ยเส้นบางๆแค่เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยเจอข้ามันได้เลยเป็นได้
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ เป็นได้แค่คนใกล้ๆเธอ
หนึ่งสองสาม
แม่ก็ลองเป็นได้หลายเพลงเดี๋ยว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 ตัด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 
หนึ่งสองสาม
ตัดตัดตัดหนึ่งค่ะโอ้ทำไมน้องอิ๋มไปช้าจังเลยวันนี้เหมือนเต่าเลย ต่อนะจ๊ะ ขอให้ความรัก
คำยินดี
ถูกต้องจ้า
ขอให้ความรักดียิ่งกว่าที่ฝัน
โอเคไปจ้ะหมุนจ้ะ
หนึ่งสองสาม
เดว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 ตัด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 
ว่าอินใจ เอ้
หนึ่งจ้า
ยเย้ เฮ้ย
ต่อนะจ๊ะ เก็บใจไว้
เก็บใจไว้ในลิ้นชักเอ้ย
ชื่อ
แพ้ใจ
ให้ทั้งสองจ้า
เก็บใจไว้ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรักเธอ
โอเคไปหมุนอันนี้ใครหมุนก็ได้นะได้ด้วยกันโอเคค่ะ
ให้อุ้ม ทำไมเฮ้ยมัน
อุ้นหมาอุ้มหมานนี่โอ้ยว่าแม่บอกขั้นกัน
หนึ่งสองสามอุ่น อุ่น อุ่น
อุ้นหมานเตี่ย สามจ้า
เอ้ย เฮ้ยอิ๋ว หนึ่งสองสาม
โอ้ถ้าพี่อุ้มได้เกินกว่าหนึ่งต่อไปนี้คือชนะเลยนะ ต่อนะ
ได้หนึ่งก็ชนะ
แค่อยากรู้
ฝนตกไหม
โอเคถูกต้องค่ะ ได้เสยใช่ไหมก็ได้
แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหม
โอเคตกบลาฝน
แหลงจ้ะ
เดาเดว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 ตัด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 
ชุน
หนึ่งจ้า
ไม่มันหลอกมองจัด
เก็บเล็กผสมน้อย
ต่อนะคะ
อีกเล็กเดียว เต้ว
ฉันคือดวง
ฉันคือดวงจันทร์
ให้ทั้งสองจ้า
ฉันคือดวงจันทร์ที่โคจรอยู่รอบตัวคุณ ส่วนคุณคือโลกที่โคจรอยู่รอบตัวเขา
ใครจะหมุน
ด้วยมีหอดคนรัด
ใครอยากหมุนถ้าได้มากกว่าหนึ่งต้องได้ศูนย์เท่านั้นน้องอิ๋มจะถึงจะมีลมหายใจใครจะหมุน
น้องอีมูนกันเลยจ้ะ
โอเคโอ้พูดมั่นใจว่ามันจะได้ศูนย์มาเดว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 ถ้าได้ศูนย์น้องอิมจะมีโอกาสหายใจ แต่ถ้าได้มากกว่านั้น ว้าวไม่ได้สักคน โอเค ถือว่ารอดนะ ต่อนะคะ แค่อยากเป็นตัวเอง
ดอกไม้กระจายกัน
ผมได้จ้ะเอาลองก่อน ลอง แค่อยาก
แค่อยากเป็นตัวเอง อยากเป็นตัวฉันคนเดิม อย่าเติมอะไรลงไป
โอเคไปพี่อุ๋มถ้าไม่ใช่ศูนย์คือได้เลยนะจ๊ะ มา
หนึ่งสองสาม
โอ้เฮ็ดจังไดก็ได้เพิ่นว่าเดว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 สองพี่อุ๋มชนะค่ะ เอามาสองลูกนะจ๊ะ
เย่ เย่ เย่
หนึ่งลูกจะเป็นของแม่นะ
เย่
แล้วแต่นะจ๊ะ
เย่
มา เอาเลยจ้าสองลูกมาเลยจ้าทีเดียวเลย
เย่
โอเค พี่อิมจ้า โอเค สีเขียวของแม่นะ มา
เอาเลย
พี่อุ๋มสีม่วง
สีม่วงกับสีชมพูหนึ่งสองสาม
เจ้านี่ว่าเริ่มยี่สิบบาทเนาะ โอเค
หนึ่งสอง
รับตา ว้าว เป็นของอุ๋มแล้วในที่สุดพี่อุ๋มก็ได้นะคะ โอเค น้องอิมสีอะไรคะสีห้าสิบบาทแสดงว่าหนึ่งร้อยเป็นของแม่นะ
เย้ ยังไงก็ไม่ได้ยี่สิบบาท
โอเค ดีไหมคะ
ดีจ้ะ
ดาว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 
หัน หัน